สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะมาขุดหญ้าคาออกจากโคกของต้นทุเรียนนะครับ แถวนี้ก็จะมีหญ้าคาเยอะนะครับ แถวนี้นะครับที่ผมมาปลูกทุเรียนนะครับ ผมก็พยายามขุดออกอยู่เรื่อยๆนะครับ ที่รอบนอกของโคกทุเรียนนะครับ มันอาจจะมีรากที่มันหลงเหลืออยู่ข้างในนะครับ ผมก็ได้ขุดออกไปแล้วหลายต้นนะครับหญ้าคานะครับที่มันเกิดขึ้น วันนี้มันขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เลยมาขุดออกนะครับ ที่โคกของทุเรียนนะครับ ผมเองก็ไม่เคยใช้ยาฆ่าหญ้าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าชนิดไหนนะครับ ผมไม่เคยใช้นะครับ ส่วนมากก็จะใช้วิธีการถอนนะครับถอนเอานะครับ ผมก็ปลูกทุเรียนไม่กี่ต้นนะครับ ก็จะดูแลไปประมาณนี้นะครับ หญ้าที่มัน มีรากนะครับ ที่ลึกๆนะครับที่ลงลึกเราก็พยายามถอนออกนะครับ เราจะเข้าไปดูกันนะครับ หญ้าคามันเข้าไปยังไงนะครับ ก็จะใช้เสียมนะครับ เป็นเสียมขุดเลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะมี ส่วนที่ผมขุดออกไปนะครับ ตรงนี้ก็ขุดนะครับมันจะเป็นกอนะครับเนี่ยแถวนี้นะครับเนี่ยแถวนี้ใช่หมดนะครับเนี่ย ขุดแล้วก็นำดินถมคืนนะครับ เตรียมเสียมมาแล้วนะครับ นี่ครับมาเห็นต้นนี้นะครับเนี่ยมันขึ้นมาใหม่นะครับ รากมันคงจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันเข้าไปใกล้ใกล้โคนต้นทุเรียนแล้วนะครับ วิธีการขุดนะครับ วิธีการขุด ก็จะใช้เสียมนี่แหละนะครับ เสียมเนี่ยค่อยๆแซะลงไปนะครับ ถ้ามีเสียมที่เล็กกว่านี้ก็ดีนะครับอันนี้มันจะใหญ่ไปนะครับ ผมก็จะแซะลงไปนะครับค่อยๆแซะนะครับค่อยๆเปิด อย่างนี้นะครับเปิดขึ้นมานะครับ มันอาจจะไม่ถนัดนะครับมือหนึ่งถือกล้องนะครับเนี่ย นี่ครับค่อยๆแซะลงไปแล้วก็ดูที่รากของทุเรียนนะครับ นี่ครับ มันก็จะเจอรากที่มันขาดบ้างนะครับ รากเล็กๆนะครับ เราค่อยๆแซะลงไปนะครับ ถ้าเจอรากใหญ่เราก็หลบนะครับเราก็หลบหาวิธีนะครับหาวิธีขุดนะครับ ถ้ารากเล็กๆนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ผมก็อาจจะไม่ถนัดนะครับ เดี๋ยวผมจะตัด คลิปนะครับตัดคลิป อันนี้ครับ ผมได้ขุดลงไปนะครับ เผอิญไปสับก่อนนะครับ ก็เลยไม่ได้รากที่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ต้นพวกนี้นะครับ ต้นที่ผมขุดออกแต่ก่อน ก็ขุดได้ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ไม่เห็นขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่เห็นมีนะครับ ตรงนี้มันอาจจะ มีรากเดิมรากที่อยู่ในดินนะครับ มันงอกขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ขุดลึกลงไปประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับ ฝ่ามือหนึ่งของเราก็ประมาณ15เซนเนาะ ฝ่ามือหนึ่งนะครับ ดูดินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดินหินลูกรังนะครับที่ผมผสมนะครับ ดูนะครับขุดขึ้นมา อันนี้ก็คือความลึกประมาณ15เซนนะครับ ดินยังชุ่มนะครับเนี่ย นี่คือการให้น้ำแบบวันเว้นวันนะครับ ให้สลับนะครับเนี่ยดินยังชุ่มนะครับ นี่ เดี๋ยวต่อไปผมก็นำดินพวกนี้นะครับลงไปเหมือนเดิมนะครับเนี่ยลงไปนะครับ ไปดูทุเรียนนะครับ ดูทุเรียนนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนชะนีนะครับต้นนี้นะครับ ตอนนี้ก็มียอดออกมาอีกแล้วนะครับ นี่ครับ ยอดออกเต็มต้นเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ นี่ยอดใหม่นะครับยอดใหม่นี่ครับ ออกสวยงามนะครับออกสวยงามเลยนะครับ เป็นยอดที่สวย ดูนะครับ ออกไปนะครับออกไปตามตากิ่งนะครับมันออกตามเนี่ยนะครับ สวยนะครับสวย นี่ครับ จะแผนออกด้านข้าง ด้านบนนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ วันนี้มาขุดหญ้าคานะครับออกจากโคกของทุเรียน ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามและก็รับชม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ